เต้นด้วย เต้นตามเขา เคาะตามเขา อาชีปะโด อาชีปะดะ อาชีปะเด
<laughs>
เออ ชีปะโด ชีปะดะ ชีปะเด เออ เออ นี่จะทาย <laughs> อ่ะ ตัวตึงพิจิตรนะคะ ตัวตึงพิจิตรค่ะ อาชีปาโด ชีปาดา ชีปาเด ชี ร้องสิ เต้น จะอะไรวะหอย <laughs> ตัวตึงพิจิตรค่ะ ตัวตึงพิจิตรนะคะ <laughs> ทำหน้าด้วย ทำหน้ายังไงอะ
พอแล้ว เหนื่อยแล้ว
โอเคครับ สวัสดีครับ เร็ว
สวัสดีครับ
กดไลค์ให้ยายด้วยนะครับ บอกกดไลค์ให้ยายด้วยนะครับ
กดไลค์ให้ยายด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
ขอตัวลา